วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพระพรหมวชิระเมธาจารย์ อิ่ม อรินทโม อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารซึ่งมรณภาพเนื่องจากปอดติดเชื้อเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ พระพรหมวชิระเมธาจารย์มีนามเดิมว่าอิ่มแกล้วทนงเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จังหวัดสงขลา เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เข้าอุปสมบท มีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารเป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูสุวัฒนประสาท เจ้าอาวาสวัดเกษตรชลธี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าอรินทโม พระพรหมวชิระเมธาจารย์ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรม สอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอก ที่สำนักเรียนคณะจังหวัดสงขลา และสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค ที่สำนักเรียนวัดโสมนัสวิหาร ได้รับความไว้วางใจจากสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ให้ปฏิบัติงานด้านการปกครอง การศึกษา และเผยแผ่พระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังเป็นกรรมการอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุต เป็นประธานกำกับดูแลคณะสงฆ์ภาคพื้นยุโรปธรรมยุต ด้านการศึกษาสงเคราะห์ก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดโกเมศรัตนาราม เพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนชาย และสร้างกองทุนไว้สำหรับสามเณร รวมทั้งก่อตั้งโรงเรียนธรรมจารินีวิทยา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนของสถาบันแม่ชีไทยด้วย